สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาดู ตอนนี้เราอยู่ที่
อะไรวะ
คาเฟตคาเฟตคาเฟต
เออ
กำลังนั่งกินข้าวเที่ยงกัน ก็คือแบบว่ารอให้เด็กปีหนึ่งแบบไปให้หมดก่อนถึงจะกินได้เพราะว่าคนเยอะมากคาเฟตคือแบบย้อนอารมณ์แบบปีหนึ่งแบบเหมือนปีสองแล้วแบบเป็นรุ่นพี่อ่ะผ่านไปเร็วมากคือแบบ
ใช่แบบ แบบน้องต้องไปเรียนมุกเก้แล้วแบบ
เดี๋ยว อ่าใช่แล้วคือแบบ
มันรีบมันรีบคือสัปดาห์แรกนี่คือต้องเข้าทุกคนต้องเข้าทุกคนค่ะแต่พอเดี๋ยวพอดูสัปดาห์ต่อไปห้องจะว่างไม่มีจะไม่มีเข้า
แบบต้องเป๊ะเออคือต้องเป๊ะอ่ะ ใช่ใช่ไม่มีใคร อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศเดี๋ยวดูบรรยากาศ
บรรยากาศตอนนี้ที่เรากินข้าวกันนะ
คือแบบว่า อ่า
เป็นบรรยากาศอารมณ์เหมือนตอนอยู่
หนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่ง
นี่
โอเค
หนึ่ง
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
สมัยปีหนึ่ง
เนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนคือแบบทักทายกล้องเลยค่ะ
คนนี้เพื่อนค่ะ น่ารักไหมน่ารักไหมขอเบอร์ที่เราได้
เอาเยอะเยอะ
น้ำหนึ่งด้วย
น้ำหนึ่งด้วยนะคือแบบหนึ่งเฉยๆได้นะ
หนึ่งที่อะไร
อุ้ย
อ่ะอ่ะ
ขอเบอร์ที่เราได้นะ
อ่ะเกตอ่ะทักทายกล้องนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียก
เฮ้ย
อ่ะเห็นปะเห็นปะ
ว่าผัวอันนู้นเขาเรียกว่าภรรยา
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอเคอ่ะ เนี่ย มุก
ไหม
ใหม่นี่ก็น่ารักนะ ขอเบอร์ไม่ได้นะคะ มีแฟนแล้วอ่ะ
มีแฟนแล้ว นี่จ็อบคือแบบเขินอ่ะไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะแต่คือแบบว่าอยากถ่ายด้วยมากเลย
จ๊อบจ๊อบคือตลอด
คือแบบเพื่อนน่ารักมากเดี๋ยวนะ
โอ้เหม็นหน้าด้วยนะแบบ วันนี้ข้าวกินไม่หมด ข้าวเต็มเลย
อ่ะ อ่ะ
เต็ม
เต็มเหนือเยอะ
เพื่อนถามว่าแดกแล้วเหรอ
หมาไม่แดกบอกว่า
ไม่จริงๆ
เป็นดารากัน
จริงๆ จริง ๆ แดกแล้ว
เป็นเซเลบหรือว่าอะไร
แต่ว่าแต่ว่าอะไรนะ
อ่ะมองไม่เห็นหน้าเลย
จะเอาจะเอาห่อเอากลับไปกินกลับไปกินที่หอ
อ่ะโอเค
ดูบอลบอกไป
เออใช่ดูบอลเมื่อคืนน่ะ ได้ดูเปล่าเยอรมันเยอรมันกับฮอลแลนด์อ่ะมันมาก
เฮ้ยมันจะพูดแล้วแต่จะพูดกูปิดแล้วกูปิดแล้วแม่งเรื่องบอลมาจากไหนอะคือแบบ
เออพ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 อ โอเคโอเคไม่พูดเรื่องบอลละ